สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อกระแจะจันทร์นะครับ องค์นี้บางท่านก็เรียกว่าองค์ ราชาหรือองค์จักรพรรดิ เนื้อ มวลสารที่เป็นเนื้อกระแจะจันทร์ตาม บุรพาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับ ไม้กระแจะจันทร์เป็นไม้เนื้อหอมนะครับเพื่อนๆ เจ้านาย ชั้นสูงในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะนำไม้กระแจะจันทร์มาทำเป็นน้ำอบน้ำหอม มาเป็นเครื่องชโลมผิวกายให้ดู ผุดพอง ให้ดูเต่งตึงนะครับเพื่อนๆ เป็นเครื่องชโลมผิวได้เป็นอย่างดีนะครับเนื้อไม้กระแจะจันทร์ เอามาขัดผิวให้ผิวสวยงามแก้สิวฝ้า จุดด่างดำได้นะครับไม้กระแจะจันทร์ เดี๋ยวเรา ลงกล้องขยายเราจะเห็นเนื้อเนื้อหรือว่าเป็นเสี้ยนไม้เป็นเนื้อไม้เป็นใยไม้เป็นกากไม้ของ ไม้กระแจจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว พ่อใหญ่มหาจะ ส่องกล้องขยายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับองค์นี้ แล้วก็ องค์นี้ก็คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิกสิงเหนะครับ แล้วก็ มวลสาร ที่เราเห็นนี่นะครับเพื่อนๆเราก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุงอกแหละครับเพื่อนๆเม็ดพระธาตุงอก อันที่จริงก็ เหมือนเหมือนเราเข้าไปถ้ำหินปูนหินงอกหินย้อยนะครับเนี่ย เราจะเห็นเนื้อเนื้อด้านในองค์พระเนี่ยผุดขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนี่ยผุดขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ด เป็นเม็ดเม็ดทั่วองค์พระนะครับลักษณะที่ผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหามีองค์นี้องค์เดียวนะครับเพื่อนๆองค์นี้องค์เดียวนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดว่า มันแปลกมหัศจรรย์นะครับ เป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาเหมือนเราเข้าไปถ้ำหินปูนหินปูนงอกย้อยออกมาอย่างนั้นแหละครับเพื่อนๆซึ่งลักษณะอย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหามีมีองค์นี้องค์เดียว แต่ถ้าลักษณะพระที่หัก แล้วมีหินงอกหินย้อย เอ่อเรียกว่าซ่อมแซมผุดขึ้นมาตรงที่หัก อันนั้นพระมหามีสามองค์นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านยังเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นสมเด็จที่มีชีวิตนะครับ ตรงไหนหักตรงไหนบิน ท่านก็จะงอกท่านก็จะเติมแต่งขึ้นมาเอง ก็ก็แปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แปลกมากนะครับเหมือนท่านมีชีวิต นะครับ อย่างองค์เนี้ย เดี๋ยวเราเข้ากล้องเราจะเห็นชัดนะครับให้เพื่อนๆได้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เพื่อนๆดูวรรณะท่านเป็นยังไงครับ สี เขียวอ่อนๆนะครับเหมือนสีก้านมะลิแห้งนะครับ เพื่อนๆดู ดูเส้นมาครับพิมพ์ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาอะไรที่เราเรียกนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับชัดเจนซุ้มระฆังก็อวบใหญ่ พระพักตร์นี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับ ดูด้านหน้านี่มองไม่เห็นหูนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่ามองด้านข้างเห็นหูลำไรเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละคือศิลปะภาพสามมิติขององค์สมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนเหมือนพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเลยนะครับเพื่อนๆพระอุระนี่ผึ่งผายนะครับ แต่ว่าพิมพ์จักรพรรดิหรือว่าพิมพ์ราชาองค์ราชาเนี่ย เราจะเห็นตรงแขนด้านขวาเราซ้ายของพระเหมือนเหมือนมีกล้ามเล็กน้อยนะครับ เนี่ยเพื่อนดูปลายพระบาทนะ เนี่ยปลายพระบาทเนี่ยถ้าเราวัดตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับ ฐานหมอนรองสิ่งลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเราจะเห็นชัดนะครับ ดูขอบข้าง แต่พอมาดูด้านหลังเนี่ยครับเพื่อนๆดูด้านหลังเป็นไงครับ หลังอักษรจีนจะเรียกคำว่าขั้วต้าซือครับขั้วต้าซือ ขั้วก็คือ หลวง หลวงพี่หลวงตาหรือหลวงพ่อต้าก็คือโตซือคืออาจารย์ เราซือต้าซือคืออาจารย์นะครับขั้วต้าซือคืออาจารย์โตเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย อักษรจีนจารึกชื่อ แต่เพื่อนๆดูอักษรจีนสิครับโบราณไหมครับอย่างเงี้ย มองมองเห็นรู้เลยนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยธรรมชาติแน่นอน ดูดูความดำดูความด่างดูความพร้อยดูความ มืดมนดูความสว่างจ้า มันตัดมันสีมันทับมันซ้อนคือได้ได้มุม ได้มุมแล้วก็สมมาตรกับองค์พระนะครับเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย แล้วก็ลองนึกดูว่าจะปลอมจะแปลงจะเก๊จะสั่งทำยังไงอย่างเงี้ยอย่างนี้มันต้องรบเร้าด้วย การเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ อบทอดแช่เวฟหมักมาเรามองออกเรารู้เราเห็นนะครับยังไงก็ไม่เหมือนนะครับอย่างเงี้ย ของจริงของแท้ก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูขอบข้างเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย แม่เหล็กดูติดนะครับขมิ้นลงเหลืองนะครับองค์เนี้ย เดี๋ยวเราลองมาเข้ากล้องขยายกำลังสูง ดูดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเราจะได้เห็นความ ความเรียกว่าแปลกมหัศจรรย์ของของพระสมเด็จนะครับเพื่อนเอาง่ายๆยิ่งถ้าเรา ถ้าเรามีข้อมูลนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลเรามีองค์ความรู้นี่เราเราจะรู้เลยนะครับ รู้แล้วเราก็จะเห็นชัด เห็นชัดเลยนะครับว่า พระแท้เนี่ย ยังไงมันก็มันก็ดูดูแล้วมันงามมันฉ่ำ ดูแล้วมันงามมันฉ่ำนะพระแท้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูดูองค์นี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูตรงที่พระยมหาชี้ก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับเม็ดเนี่ยนี่แหละงอกขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย จุดที่พระยมหาชี้นี่ดูเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเป็นเม็ดนูนขึ้นมาแตกขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย แปลกมากแต่จันเต็มเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เอาเอาที่พระยมหาชี้นะดูมือ ดูไม้ที่พระยมหาชี้เนี่ยจุดต่างๆเห็นไหมครับอย่างเงี้ย ก้อนเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองลอง ลองให้เพื่อนเห็นใกล้ๆดูนะครับทีนี้ แปลกนะครับดังนั้นเนี่ยพระองค์นี้ แท้ แท้แน่นอนนะครับ เราไม่ต้องไม่ให้ใครมาการันตีให้เรานะครับแท้ของเรานะครับ เพราะหลักฐานปรากฏเพราะความรู้ความสามารถที่เรามองเห็นทะลุ องค์ความรู้ที่เรามี องค์ความรู้ที่เรามี เราสามารถบอกและตัดสินได้เนี่ยเพื่อนๆดูดูดูตรงนี้นะครับเนื้อเนื้อเยื่อ เสี้ยนไม้กากไม้ใยไม้กระแจจันนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาดมเสียดายเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ได้กลิ่นนะนะ พ่อใหญ่มหานั่งอยู่เนี่ยเอามาดมทีไรได้กลิ่นกลิ่นหญ้าแห้งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่กากไม้ใยไม้ เนื้อไม้กระแจจันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย พ่อใหญ่มหาเอามาดมนี่ได้กลิ่นเลยนะเพื่อนๆองค์นี้ได้กลิ่นกลิ่นเหมือนกลิ่นหญ้าแห้งนะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ใยไม้กระแจจันนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ เนี่ย เนื้อแตกขึ้นมาเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆเม็ดพระธาตุงอกนะครับอย่างเงี้ย เม็ดเนี้ยเม็ดนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุครบนะครับนี่ แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ดูเม็ดนี้อีก เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย นี่คือเม็ดแดงนะครับนี่รอบเม็ดแดงเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับนี่ มีคราบแคลไซต์ขึ้นเนี่ยเม็ดพระธาตุงอกเห็นไหมครับ เราเห็นหูรำไรนะครับองค์เนี้ย นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับนี่ เยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุงอกขึ้นมา เพื่อนๆดูมันตะไคร่น้ำไหมครับนี่เขียวเลยนะครับเขียวหยกเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาเนี่ยเป็นตุ่มเลยนะครับเพื่อนๆนี่เป็นก้อนมา เนี่ยเป็นก้อนเนี่ยเขาผุดเขาดันขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ดันขึ้นมาจากด้านใน มันเป็นสิ่งที่แปลกมากแต่อาจารย์เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเห็นนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็พยายามลบภาพพวกนี้ออกนะครับว่า โอ้ยคนจนโอ้ยคนไม่มียศไม่มีตำแหน่งจะมีพระสมเด็จแท้ได้ยังไง สมเด็จแท้ก็ขายองค์ละเป็นล้านๆแล้ว ตาสีตาสายายมียายมาเป็นใครถึงจะมีสมเด็จแท้ ให้เราลบภาพพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยงอกขึ้นมาเต็มเลยนะครับอย่างเงี้ยองค์เนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย งอกขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย งอกขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆดู ดู ดูความฉ่ำ ดูความบอบช้ำ แล้วองค์เนี้ยพระยมหาก็ ก็เคยนำมาลงไว้บ้างแล้วนะครับแต่นานแล้วนะครับ เนี่ยคล้ายกับเม็ดหยกหยกแดงหินแดง เป็นก้อนกลมนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เป็นเม็ดพระธาตุนะครับอ่าไม่ไม่ใช่เป็นเม็ดพระธาตุแล้วก็ไม่ใช่เป็น อ่าไม่ใช่เป็น อ่า เรียกว่า หรือเป็น เศษอิฐผสมกอไม่ใช่นะครับ เป็นเป็นเม็ดหยกเลยนะครับ เพื่อนๆดูดูอย่างเงี้ยดูความฉ่ำเนื้อลอยเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ขนลุกขนพองไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดำเขียวแดงเหลืองขาวมีทั่วเลยนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยก็เป็นลักษณะผงแป้งโรยพิมพ์เวลาเรากด ที่มีตัวอักษรแน่นอนนะถ้าไม่มีผงแป้งโรยพิมพ์นี่ต้องติด ติดองค์พระเลอะเลยนะครับติดบล็อกพิมพ์ติดองค์พระนะครับ เนี่ยลักษณะนี้คือผงแป้งโรยพิมพ์เพื่อที่จะไม่ให้มวลสารติดในบล็อกพิมพ์ มีเยอะเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเนื้อดูดูดูเนื้อนะครับนี่ดูเนื้อฉ่ำเลยนะครับ ด้านข้างก็ปีกแยกออกมา เห็นไหมครับเพื่อนๆฉ่ำไหมครับเนื้อ เนื้อนี่ฉ่ำมากนะครับ ความงามของท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ขอบข้างนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเหมือนเหมือนหินใช่ไหมครับ หินใสเหมือนเม็ดน้ำข้าวเหมือนก้อนข้าวสุกเลยนะครับ เราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยองค์นี้พ่ออย่ามาหาว่าเหล็กไหลก็ไม่ใช่ เศษอิฐพระสมกอง ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นคล้ายกับเม็ดหยกนะครับหยกแดงนะครับ สวยงามนะครับ ก้อนกลมเลยนะครับเนี่ย ความสวยงาม ดูความฉ่ำนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกมากเลยครับ มีสองก้อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเป็นอิฐคล้ายๆกับ หยกแดงนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีสองก้อนสองมุมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับนี่นี่ด้วยนะครับ เพื่อนๆดูดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้คลาสสิกไหมครับ ดูพระพักตร์เนี่ยโอ้โห สวยงามนะครับเนี่ยเป็นผลมะตูมนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีติ่งหูลำไรหูข้างเดียว พระสอนนี่เป็นลำเลยนะครับ แล้วเนื้อมวลสารก็ เป็นของเฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ผุดขึ้นเต็มไปเลยนะครับเนี่ย อยู่ที่เราชอบนะครับเพื่อนๆเราเราชอบแบบไหนเราก็ศึกษาสะสมตามนั้นนะครับ องค์นี้เป็นองค์จักรพรรดิหรือองค์ราชา เป็นองค์ที่มีเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาเท่าที่พระมหาดูนี่สมบูรณ์นะครับ องค์นี้ สมบูรณ์แบบ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ